ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะทำรีจูรันแบบไม่แปะยาชาทุกคน
เจ็บมากเจ็บแบบ
เรื่องหนึ่งที่ท้าทายมากสำหรับรีจูรัน คือ
พี่หมอพาสวย
อยากแบบว่าให้ดูคนที่โซเชียลเขาพูดตลอดนะเธอว่าอะไรรู้ป่ะเป็นผู้หญิงที่ทำผมทรงไหนก็ได้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เนอะแล้ววันนี้ค่ะ คุยกันนิดนึง วันนี้ยังไงคะ วันนี้มาหาพี่หมอออยอยากทำอะไร หัวเราะหัวเราะ
อันเนี้ยต้องบอกตรงๆว่าหนูอ่ะไม่สามารถทนแรงต้านทานได้จริงๆเพราะว่าคนรอบข้างทุกคนก็แบบว่าลิจูรันลิจูรันลิจูรันหมดเลยแล้วแบบนี่ก็แบบสงสัยก็เลยถามว่าเอ๊ะเอ๊ะลิจูรันคืออะไรหมออ้อยทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามาเลยจ้ามาโลดก็เลยมาเลยค่ะแต่ก็ยังอยากรู้อยู่นะคะว่ามันคืออะไร
อ่า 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 เออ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  อ่า เอาง่ายๆจริงๆเราปีนี้มันเป็นเรื่องของเทรนด์งานผิว
ค่ะ
เนาะพอเป็นเรื่องของงานผิวอะมันก็จะมีตัวหลายตัวที่แบบเข้าไปกระตุ้นสร้างโครงสร้างผิวให้แข็งแรงเรียกง่ายๆว่าผิวสวย
อือหือ
ผิวใสรูขุมขนดีขึ้นหน้าชุ่มชื้นอะไรที่เป็นเรื่องของผิวดีอะ
อือหือ อืม
เรื่องหนึ่งที่ท้าทายมากสำหรับรีจูรัน คือความเจ็บ
เห็นคนหลายๆคนทำไปแล้วก็บอกว่า
อ่า
ไม่ไปยาชาจริงเหรอตอนเนี้ยคือในหัวหนูลังเลไปหมดแหละ
เออเออ อ่า
แล้วก็เลยได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวลองก่อนถ้าไม่ไหวค่อยแปะ
เอ อ ก็คือนี่แหละเลยจะบอกว่านี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะทำรีจูรันแบบไม่แปะยาชาทุกคน
ค่ะ
<laughs> คิดว่าลองไปก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่ได้หนึ่งช็อตก็คือแบบอ่ะค่อยแปะละกันเนอะ
แต่ได้ค่ะได้เดี๋ยวลองก่อนแต่หนูจะอดทนนะ
อ่ะค่ะ
แต่หนูจะอดทนนะ
ทุกคนคะมันต้องทำได้
ให้สมกับความสุข อ่ะคลิปนี้นะคะ เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะ
แต่หนูจะอดทนนะ
แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเราก็จะเอามารีรัน ว่าทำได้ค่ะ
แต่หนูจะอดทนนะ
คือป่านเขาดูแบบสะใจอ่ะ
นั่นแหละอ่ะลองดูลองดูค่ะ
อ่ะลองดูค่ะ ไปทำกันเนอะ ยังไงดีเนี่ย เต็ม10ให้10เลยปะ
ก็เจ็บอยู่ค่ะแต่ว่ามันแบบ ก็ได้ใช่
โอ้ยพี่สายป่านได้จริงอ่ะทุกคนตายละ เหมือนกดสิวไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะคุณหมอไม่แน่นอนค่ะคุณหมอ
เหมือนฉีดสิวไหม
คุณหมอเอา อะไร เหมือนไหมไม่
สบายใจ จริงเหรอได้เหรอนึกก็แบบอ้าวสรุปใกล้ๆกันไหม ได้แล้วนะคะ ก็ผ่านไปครึ่งหน้าน้องป่านน้องป่านทำได้นะคะ ทุกคนคือแบบว่าตกใจมากนางแบบเป็นไงเจ็บปะ
ค่ะ คือเจ็บไหมอ่ะเจ็บค่ะแต่ว่าความรู้สึกไม่เท่ากับยาชาคุณหมอ
อ่า
คือเคยโดนยาชาที่ฉีดเข้าไปในหน้าอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเจ็บมากเจ็บแบบ
เข้าใจ
อยากหยุดทำทุกสิ่งอย่าง
แล้วอันนี้แบบเต็ม10ให้เท่าไหร่สมมติเจ็บสุดๆในชีวิตแบบให้10อันนี้เท่าไหร่
ประมาณ8 7 7ประมาณนี้ค่ะทุกคนทำได้จริง
เฮ้ย ใช่ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกข้างโดยไม่แตะเนาะ
ค่ะคุณหมอ แต่หนูจะอดทนนะ
ค่ะ ไหวป้าป่าน
ไหวค่ะ ได้ค่ะแต่น้ำตามันมาเองอะ
โอเค
มาเองอะ โอเค มันสะเจ็บ
เสร็จแล้วนะคะทุกคน และน้องป่านนะคะก็ทำ mission complete อ่ะ
หนูภูมิใจในตัวเองมากเอาจริง
เฮ้ย ที่สุดต่อไปนะใครมาแปะยาชาเดี๋ยวน้องหลายคนที่จะมาแปะยาชาทำหมอจะบอกแล้วว่าถ้าสายป่านทำได้คุณต้องทำได้
ทุกคนทำได้
เฮ้ยน้องแบบรอดแต่แบบเมื่อกี้มีช็อตนะจิ้มปุ๊บ เม็ดใหญ่น้ำตา
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นมันเป็นความเจ็บที่ทนได้จริงๆค่ะทุกคนอันนี้การันตี
อ่าโอเคแล้วเป็นไงบ้างก็คือโอเคอยู่
โอเคอยู่หนูชอบมากเลยอะหนูรู้สึกว่าตัวเองเหมือนก็อดซิลล่า
นี่ไงเหมือนแล้วได้ in trend ตามที่ทุกคนเขาแบบทำก็คือแบบว่ามันจะต้องดูมีตุ่มมีอะไรแล้วเป็นไงเหมือนอย่างที่คิดไหมคะ
ค่ะ ตุ่ม เหมือนค่ะเหมือนแต่ว่าน่ารักกว่าเอ
น่ารั
อ
กน่ารักเข้ากับทรงผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอติดตามนะคะว่ามันดีมันใสมันใช้เวลากี่วันเนี่ยน้องป่านมาบอกพี่หมอ
เดี๋ยวอัปเดตค่ะ
โอเคค่ะ เจอกันนะคะ